บางทีผมก็เคยคิดนะ ว่าผมจะต้องขับรถไปอีกนานแค่ไหน ความฝันจริงๆแล้วของผมอยากไปอยู่ที่ไหน หรือจะขับรถ จนแก่ หรือจะสร้างครอบครัวเล็กๆอยู่ที่นี่ หรือเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง แล้วค่อยกลับบ้าน จริงๆแล้วผมก็อยากกลับบ้านนะ อยากกลับไปใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน เศรษฐกิจอย่างนี้ จะหันไปทางไหนก็ต้องใช้แต่เงิน เล็กน้อย ก็ต้องใช้แต่เงิน สรุปแล้ว สู้ๆไปก่อน จะตั้งหลักได้อีกเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ยังไงก็สู้ๆนะครับ ผมก็สู้เหมือนกัน